ผมเป็นคนที่ไม่เคยคิดว่าจะเป็นพิธีกรได้เลยไม่มีใครสนับสนุนเลยครับแม้แต่ภรรยาแม้แต่คุณพ่อคุณแม่เพราะรู้สึกว่ามันไกลตัวเหลือเกินจนถึงวันนี้ครับผมเป็นพิธีกรมาเจ็ดปีเองนะครับแต่มันแรกมาด้วยทุกอย่างในชีวิตของผมเลยวันที่คุณประสบความสําเร็จอะไรบางอย่างที่คุณคิดว่ามันดีแล้วมันคือกับดักของอะไรบางอย่างที่มันดีกว่าเดิมหลังจากเป็นพระเอกครับ วันนึงครับสังขารมันมีวันโรยรามันไม่ได้เหมือนต่างชาติเนาะที่ยิ่งแก่ยิ่งเก่ายิ่งเก่งยิ่งแพงยิ่งได้รับการยอมรับสำหรับในบ้านเรายิ่งแก่ยิ่งเก่ายิ่งถูกยิ่งงานน้อยสักพักจะเป็นตัวรองเป็นตัวสองเป็นตัวสามเป็นพ่อพระเอกและเป็นเพื่อนพ่อพระเอกอีกทีหนึ่งไปเรื่อยๆวันดูตลกเนาะเจ็บนะเว้ เอาจริงๆสิ่งที่ทําให้ผมรู้สึกว่าชุกคิดได้คือหมูปิ้งสองไม้กับข้าวเหนียวที่แม่เอามาแขวนอยู่หน้าบ้านสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืองี้ครับพ่อแม่มาหาผมที่บ้านแล้วบอกเอ้ยวันพรุ่งนี้กินข้าวกันไหมล่ะเออวะเฮ้ยทําไมเราตอบไม่ได้วะเพราะวันรุ่งขึ้นผมต้องถ่ายละครป้ามาก็บอกไม่เป็นไรอยากกินอะไรอยากกินหมูปิ้งโง่ๆอ่ะภาษาพ่อแม่คุยกันนึกออกปาโหจริงๆอยากกินหมูปิ้งโง่ๆแต่ว่าผมต้องออกจากบ้านแต่หกโมงเช้า ก็ผ่านไปครับไม่ได้คิดอะไรวันรุ่งขึ้นครับผมออกจากบ,บ้านหกโมงเชา้าเปิดประตูออกมามีถุงข้าวเหนียวหมูปิ้งวงเล็บโง่โงแขวนอยู่ที่ลูกบิดหน้าบ้านผมน้ำตาผมไหลเลยเพราะผมทำงานโดยใช้เวลางผมแรกทุกสิ่งทุกอย่างกับการประสบความสำเร็จในชีวิตและผมทิ้งทุกคนไว้ที่จุดเริ่มต้นหมดเลยและผมเข้าเสียงชัยคนเดียว นั่นคือจุดเปลี่ยนครับที่ทําให้เกิดพิธีกรที่ชื่อว่ากันกันดาทาวรเพราะผมรู้สึกว่ามันต้องไม่ทิ้งใครไว้เบื้องหลังสิวะผมจึงชอบวิสัยทัศน์ของบิ๊กบอสเรามากครับเขาไม่ทิ้งใครไว้เบื้องหลังจริงจากวันนั้นครับผมใช้เวลาประมาณ3าถึงสเดือนในการพินิจพิเคราะห์กับตัวเองจากวันนั้นครับผมกล้าพูดเลยว่าผมดูเทปแฟนพันแท้ เป็นพันสัญญามหาชนทุกเทปสี่ทุ่มสแควร์ทันกันไหมสี่ทุ่มสแควร์เชียรรุ่นเดียวกันมันใช้ความพยายามเหลือเกินครับกว่าจะมีวันนี้แล้ววันนี้ก็ยังไม่ได้เก่งที่สุดแต่วันนี้ผมเป็นคนที่ผมมีความสุขที่สุดคนหนึ่งที่ผมพาครอบครัวผมทุกคนมาอยู่ที่เส้นชัยพร้อมผมไม่ได้ทิ้งเขาไว้ที่จุดเริ่มต้น